สวัสดีค่ะอาจารย์หมูค่ะวันนี้อาจารย์หมูจะมาให้ความรู้กฎหมายที่ประชาชนควรรู้อย่างง่ายสไตล์อาจารย์หมูในหัวข้อการสิ้นสุดของการสมรสนะคะการสิ้นสุดของการสมรสนั้นสิ้นสุดโดยการตายนะคะและการหย่าและก็การที่ศาลพิพากษาให้การสมรสสิ้นสุดลงนะคะการตายก็จะมีข้อแตกต่างระหว่างตายปกติกับตายโดยที่ศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญที่อาจารย์บอกไว้นะคะการตายโดยปกติเนี่ยก็คือจะทำให้การสมรสสิ้นสุดลง โดยผลของกฎหมายอยู่แล้วนะคะแต่การตายในกรณีสาบสูญนั้นมันจะไม่ทำให้การสมรสสิ้นสุดลงโดยทันทีแต่การตายโดยคนที่เป็นคนสาบสูญนั้นคนคู่ที่อยู่ด้วยนะคะคนที่ต้องการที่จะหย่าต้องนำหลักฐานที่ศาลสั่งให้คนนั้นเป็นคนสาบสูญนั้นไปเป็นข้อมูลไปเป็นหลักฐานในการฟ้องหย่านะคะเพราะฉะนั้นการตายในกรณีปกติเนี่ยทำให้การสมรสสิ้นสุดลงแต่การตายในกรณีที่ศาลสั่งให้คู่ชีวิตเราเป็นคนสาบสูญนะคะคนที่อยู่นั้นก็ต้องเอาคำสั่งศาลที่สั่งให้คู่ชีวิตเราเป็นคนสาบสูญนั้นไปทำเรื่องฟ้องหย่ามันถึงจะทำให้การสมรสนั้นสิ้นสุดลงนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์สรุปนะคะว่าการสิ้นสุดการสมรสนั้นมีประกอบด้วยเกิดจากการตายนะคะการหย่าหรือว่าการที่ศาลสั่งให้การสมรสสิ้นสุดลงในกรณีที่การสมรสที่ทำไม่ถูกต้องตามกฎหมายแต่อาจารย์ขอลงในส่วนของการตายนะคะขออธิบายในส่วนของการตายว่าถ้าเป็นการตายปกติเนี่ยการสมรสสิ้นสุดลงแน่นอนนะคะแต่ถ้าเป็นการตายโดยผลของกฎหมายคือการตายในกรณีที่คู่ชีวิตเราศาลสั่งให้เป็นคนสาบสูญนั้นคู่ชีวิต ที่อยู่นั้นต้องเอาคำสั่งศาลที่สั่งให้เป็นคนสาบสูญนั้นไปฟ้องหย่านะคะเป็นหลักฐานการฟ้องหย่านะคะไม่ทำให้การสมรสสิ้นสุดลงในกรณีที่เป็นคนสาบสูญนะคะต้องไปฟ้องหย่านะคะขอบคุณมากนะคะและติดตามอาจารย์หมูนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ